สวัสดีครับเพื่อนๆครับสำหรับคลิปนี้ก็ ผมก็มีภารกิจที่จะต้องเดินทางไปยัง3จังหวัดชายแดนภาคใต้นะครับ วันนี้ ก็ไม่ได้ลงคลิป นานเลยนะ ตั้งแต่ไปทำภารกิจที่ทางภาคอีสานนะก็ไม่ได้ลงคลิปนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ ผมก็พาไป ลงใต้นะ3จังหวัดชายแดนภาคใต้ วันนี้ผมจะไปที่ จังหวัดยะลานะครับ3จังหวัดชายแดนภาคใต้ ไม่ได้ไปนานมากนะครับ3จังหวัดชายแดนภาคใต้จังหวัดยะลานะ ทำภารกิจที่ร้าน เรื่องเล่านะ จังหวัดยะลา ตอนนี้ผมก็อยู่ในรถแท็กซี่นะครับกำลังเดินทางไป สนามบินดอนเมืองนะครับ วันนี้ก็มีภารกิจประมาณ 4 ทุ่มครึ่งนะครับ เดี๋ยวไปถึงที่ร้านแล้วก็ไปถึงที่ จังหวัดยะลาเดี๋ยวผมจะ ถ่ายบรรยากาศให้ดูนะครับ ว่าบรรยากาศเป็นยังไงบ้างครับนานมากครับ เดี๋ยวจะถ่ายเพื่อนๆดูนะครับ ฝากเพื่อนๆคอยติดตามกันด้วยนะครับ ว่าชีวิตการทำงานของผมเป็นยังไงนะครับ บรรยากาศการทำงาน กับบรรยากาศ การเดินทางนะครับ บันทึกการเดินทางของผมนะ ตลอดระยะเวลาที่ผ่านมาในการทำงานของผมนะครับ ว่าผมทำงานยังไงนะ ไปที่ไหนบ้างนะครับ เดี๋ยวผมจะให้ดูบรรยากาศที่นั่นนะครับแล้วเจอกันที่ จังหวัดยะลานะครับ เจอกันครับ นะครับก็ black coffee ร้อน สักแก้วหนึ่งก่อนนะ ลองดูซิว่า น้องๆคนไหนจะมาเป็นคนแรกนะครับวันนี้ก็มี น้องสไปซ์น้องกายจีจีแล้วก็น้องดอนคิดนะครับวันนี้นะมาดูกัน ใครจะมาเป็นคนแรกนะ
พี่ดุ๊กรอผ่อนผมกับพี่ไอครับ โอ้ไม่เป็นไร
Compartment or under the seat in front of you, except passengers seated at row number 1 and overwing exit areas. Put your seat in an upright position.
ตั้งเครื่องเดี๋ยว5 โมงหรือ4 โมงก็ได้ตั้งเครื่อง
เจ้าไป
ตอนเช้าผมไปสัก 8 ถึง
ขึ้นเครื่องอะไร ขึ้นเครื่องอะไร
ขึ้นเครื่อง 12:20
ไปตามกับท่านลืม
นั่นนะผมนัด8 ถึงเพื่อไหวลงมาได้ตี 9แต่มาตี 9ครับแต่ผมนัดไอ้พวกนี้ผมนัด8 ถึง ตัว มันเละแต่ซึ่งผมจะนัด8 ถึง
ไปสักเก้านะ
สักตี 9
อยู่บ้านสักตีเก้านะ
ใช่ครับประมาณตี 9ครับแต่ผมกับไอ้ปอยพวกนี้ไป
12ถึงไปเลย3 ชั่วโมง
12 ถึง 12:40แบบ
ไปตีเก้าแล้วไปเรื่อยๆ
ก่อนขึ้นเครื่องใช่ก่อน
ไปเรื่อย
12:40ก็หน้าว่าเก้าเกตสักประมาณนั้น 12 10 นาทีแล้วนะเก้าเกตอ่ะ
ๆ
ข้าวก่อนประมาณถึงชั่วโมง
วิ่งเรื่อยๆถ้าไปจริงๆก็เราชั่วโมงกว่า
ครับนั่นเพราะว่าจากนี้ไปก็ประมาณชั่วโมงนะชั่วโมงนิดๆนะชั่วโมงครึ่งนะ
โมงสามารถเราจริงๆ
เพราะว่า
รอยลอยทิพรอยลอยทิพ
ครับ เพื่อว่าพวกนี้มันแหว
ไม่ คือไปเพื่อดีแต่เพราะว่ามันทำนู้นไม่มันจะรถติดเลย
เพื่อ พวกนี้กินข้าวมั่งแต่แหวอยู่มั่งหลังไหมแต่ข้าวปั๊มมั่งอะไรมั่งหลังนะ
อืม
เพื่อไปก่อน
ไปเพื่อไปเวลาดี
<laughs> เพื่อไปก่อนนะ
ผมก็ มาถึงจังหวัดยะลานะฮะมากับน้องสไปซ์น้องกายจีจีแล้วก็น้องดอนคิดนะครับ วันนี้ก็ โชว์ประมาณ 4 ทุ่มครึ่งนะฮะตอนนี้ก็ standby ด้านล่างโรงแรมนะฮะ เดี๋ยวเป็นไงเดี๋ยวให้ดูบรรยากาศที่ร้านดีกว่านี้นะ
ครับเพื่อนๆครับสำหรับคืนนี้นะครับที่ จังหวัดยะลาก็ เสร็จสิ้นภารกิจเรียบร้อยนะครับ ในการดูแลน้องสไปซ์น้องกายจีจีแล้วก็น้อง ดอนคิดนะครับ ที่มาโชว์ที่ร้าน เรื่องเล่าจังหวัดยะลานะครับ วันนี้ก็ ตั้งแต่เดินทางมาตื่นตั้งแต่ ตี 5ตอนเช้ามืดเลยครับ แล้วก็มีแท็กซี่ประจำมารับ แล้วก็กว่าจะมาถึงสนามบินดอนเมือง แล้วก็กว่าจะมาถึงสนามบินหาดใหญ่นะครับ ตอน 11 โมงประมาณ 11 โมง 10 นาทีนะครับ แล้วก็แวะที่ร้าน
ข้าวมันไก่ ที่ใกล้ๆสนามบินนะครับ ก็มีไก่ทอด นะครับแล้วก็ชวนน้องๆกิน ข้าวที่นั่นนะครับแล้วก็ เดินทางมาจากหาดใหญ่ก็มาถึงที่ ยะลาก็ใช้เวลาประมาณ เกือบ2 ชั่วโมงครับแล้วก็ได้ไป sound check แล้วก็ไปได้ดูบริเวณรอบๆร้านนะครับแล้วก็ ออกไปโชว์อีกทีนึงก็ประมาณ 4 ทุ่มครึ่งนะตอนนี้ก็เป็นเวลา ตี 2:10 นาทีนะครับก็เสร็จสิ้นภารกิจเรียบร้อยนะครับในการดูแลน้องๆทั้ง3 คนนะครับ เป็นไงบ้างครับ เพื่อนๆครับกับบรรยากาศที่3 จังหวัดชายแดนภาคใต้ในจังหวัดยะลานะครับก็เป็น ในรอบ 4-5 ปีแล้วนะครับที่ไม่ได้มาที่จังหวัดยะลานี้ครับก็ประทับใจมากครับรอบนี้ก็เมื่อกี้ ลืมบอกไปครับเมื่อกี้ก็ไป กินข้าวต้มกันมานะครับก็ สั่งของเยอะมากครับตอนนี้ก็มาถึงโรงแรมเป็นที่เรียบร้อยนะครับ แล้วก็สำหรับพรุ่งนี้ก็จะเดินทางออกจากโรงแรมก็ประมาณ 8:30 นนะครับ เพื่อที่จะไปขึ้นเครื่องที่สนามบินหาดใหญ่ในเวลา 40 นาทีนะครับต้องไปถึงสนามบินหาดใหญ่ประมาณ 11 โมงนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับก็ขอบคุณมากนะครับที่ขอบคุณเพื่อนๆที่คอยติดตามคอยให้กำลังใจป้อม Private Security นะครับ แล้วก็อยากจะบอกว่าหากเพื่อนๆหรือว่า คนที่เข้ามาดูในคลิปนี้นะครับ อยากได้บริการหรือว่าต้องการที่จะ มีบริการส่วนตัวหรือว่าเป็นบริการงานอีเวนต์คอนเสิร์ตนะครับ ก็สามารถที่จะติดต่อเข้ามาได้นะครับก็ยินดีให้บริการนะฮะ ไม่ว่าจะเป็นดาราศิลปินนักร้องทุกอย่างครับบุคคลสำคัญเดินทางเข้ามาในประเทศนะครับ ก็สามารถที่จะติดต่อเข้ามาได้ครับยินดีที่จะดูแลนะแล้วก็พร้อมที่จะ ดูแลด้วยความเต็มใจนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ สนุกมากครับที่จังหวัดยะลานะ ฝากเพื่อนๆคอยติดตามกันด้วยนะครับว่า คลิปหน้าเนี่ยผมจะไปจังหวัดอะไรอีก แล้วก็จะไปทำงานที่ไหนแล้วก็บรรยากาศการทำงานเป็นยังไงนะ ดูแลใครนะครับ ฝากเพื่อนๆคอยติดตามกันด้วยนะครับ แล้วก็สำหรับพรุ่งนี้ผมก็ต้องเดินทางกลับกรุงเทพแล้วนะครับ คลิปนี้ก็ ดีใจมากนะครับที่ ได้มาจังหวัดยะลา นะฮะ เราเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้ผมก็ กล่าวคำว่า สวัสดีครับแล้วเจอกันใหม่นะครับ